จะสิ้นปีแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลัคนาราศีเมษ จะทิ้งทวนด้วยการทำบุญสะเดาะเคราะห์ตัวเอง ด้วยอะไร แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะทำบุญด้วยอะไรเพื่อเสริมดวงตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปมาฟังดู ลัคนาราศีเมษนะ ทิ้งทวนปีนี้ให้ทำบุญนะคะ เกี่ยวกับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ด้วยอาหารคาวหวาน อาหารพื้นบ้านที่บรรพบุรุษเราอยู่นะ ทำแบบนี้ ในวัน ขึ้นปีใหม่ หรือก่อนวันขึ้นปีใหม่ก็ได้นะคะ นี่คือการเป็นการทำบุญจุดเทียนเสริมชะตาตัวเอง หรือเติมน้ำมันตัว เติมน้ำมันตะเกียงตัวเองนะ ก่อนที่จะขึ้นปีใหม่ เพื่อจุดแสงสว่างให้ลุกโชน ก่อนที่จะรับสิ่งดีๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พอมกราเป็นต้นไปแล้วเนี่ยจนถึงธันวาปี หกแปด ทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์นะคะ ปล่อยปลา สิบสอง ตัว แล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับเด็กยากไร้นะคะ เด็กพิการซ้ำซ้อน ประเภทแบบนี้มีโอกาสให้ไปขอโชคลาภกับ คนที่ เป็นพระอริยสงฆ์นะคะ แถวภาคอีสาน หรือนะคะไปขอพรกับพระอริยสงฆ์นะ ภาคเหนือก็ได้ เหนือหรือตะวันออกเฉียงเหนือนี่ได้เลยนะคะ เพื่อรอความเฮงความปังของตัวท่านเองนะ ในลัคนาราศีเมษ ถ้าเกิดว่าทำบุญที่บ้านได้นะคะ สวดมนต์ปฏิบัติธรรมที่บ้านได้ทุกวันก็จะยิ่งดี ดวงดีให้รีบโกยนะคะ ดวงตกให้รีบแก้ อาจารย์เคยบอกแล้วนะ ลัคนาราศีเมษเฮงๆปังๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งท้ายปีให้ปังไปเลยนะคะ